อ่ะเข้าสู่สนามหลักกันครับทุกคน โอเค เข้ามาแล้ววิ่งไปที่หน้ารูปปั้นนะ ไปยืนรอนะครับ ไปยืนรอกัน ไปยืนรอนะ วันนี้ไปยืนประเมินสถานการณ์นะครับว่า จะดูว่าวันนี้ นะ ทางคู่ต่อสู้เรานะฮะ จะมีใครมา บ้างนะวันนี้ มีบัฟเปิดบัฟให้เพื่อนด้วยนะ ใครมีบัฟ ก็ เขาไม่มีคนหรอก โอ้โห
ตีห้ากินข้าวกลางลานครับผม
เขาอาจจะเขาอาจจะหลอกก็ได้นะครับ
แล้ว GN มาอยู่รอบนี้ได้ไงวะถ้าเขาไม่มีคน โอ้ยชนะอยู่แล้ว
อย่าประมาทนะครับ เห็นเขาแค่สิบ
แล้วก็คนนำวอลไม่ดีอันนี้เปลี่ยนคนนำคนนำที่รอละ
เก้า เห็นเขาเก้าคนระวังนะครับ เราอาจจะแพ้ได้นะครับ เราต้องอย่าประมาทเขานะครับ
เอาแล้วคนนำวอลอีกคนหนึ่งอ่ะไหนบอกว่ามีคนนำอีกคนหนึ่ง เออ อืม อืม
เห็นเก้าคนนี้ระวังนะครับ
ไม่แล้วทำไมไม่ไปนำตี้ตี้นู้น
อาจซี พีอาจจะสองแสนก็ได้นะ <laughs> กินบัฟกันครับ กินบัฟกันนะ เพื่อไม่ให้เสียทรัพยากรนะ
อืม
ฟรีๆนะ เพื่อนตั้งบัฟแล้วก็กินเลยครับ
ไม่บอกตรงๆเลยว่าไม่อยากเข้าอ่ะนำนำก็ไม่ดีแต้มก็ไม่ได้ไม่ไปหรอกนี่ <laughs> เป็นพี่พี่พูดแล้วนะเพราะว่าพี่หงุดหงิด กูนำให้ก็ได้นะถ้ามึงจะเล่นอย่างเงี้ยเออ อืม เขาบอกว่าเคยนำตี้รองมาก่อนนะคะก็แบบไม่เคยเจอว่าแบบเป็นไม่เคยเจอว่ามันแย่ขนาดนี้เลยอะค่ะ <laughs> นิสัยเสียอีกตาลรัต
ฝนว่าคืออะไรอ่ะเสียงมันเข้าแบบทุกคนได้ยินหมดตอนเนี้ย
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่บ่นพี่บ่น <chuckles>
เข้ามาสิบสามแล้วครับ
โอเคครับ ก็ตอนนี้สิบสามท่านนะครับ เห็นไหม ผมบอกแล้วนะครับ เขาอาจจะหลอกเรานะครับ เข้ามาเรื่อยๆนะครับ เผลอๆพอถึงเวลาจริงๆ เขาอาจจะมาถึงห้าสิบคนก็ได้นะครับ เนี่ยไม่แน่นะ อย่าประมาทนะครับ
ตีห้ากินข้าวครับผม เวลาที่กินข้าวแล้วใช่ไหมคุณฮาเทียนเจินคุณชิปคุณเย่หนิงจือกินข้าวครับผม ที่โต๊ะห้ามาเลย เขาสิบสามคนนะ
สำหรับด้านนอกนะครับ เข้าที่หลักกันนะครับ ใครยังไม่เข้ามาเนาะ ก็กินบัฟเสร็จแล้วไปยืนรอได้นะครับ หนึ่งนะครับ วันนี้มีกี่ที่เอ่ยอ่ะโอเค
คุณฮาเทียนเจินกินแล้ว
หนึ่งสองสามอยู่กลางเนาะ
คุณชิปคุณเย่หนิงจือกินข้าวครับผม
เดี๋ยว เอ้ยเอา
โต๊ะห้าโต๊ะห้า
หนึ่งสองสามสี่นะครับ หนึ่งสองสามสี่อยู่กลาง เอางี้นะครับ ห้าหกเจ็ดแปด
หนึ่งสองสามสี่กลางนะ
อ่ะครับ ห้าหกเจ็ดแปดนะครับ ก็ไปอยู่ทาง ภูผานะครับ ปล่อยยุทธให้เขานะ วันนี้เขาขอคะแนนนะครับ ก็แบ่งเข้าไปครับนะครับ
โอเคครับผม
เดี๋ยวพอถึงเวลาก็ค่อยไปสนุกกับเขานะครับ
<laughs>
บัฟเสร็จแล้วเตรียมพร้อมยืนรอที่หน้าธงได้เลยนะครับ อ่า อีกสิบวินะ
อืม
หนึ่งสองสามสี่นะครับ อยู่กลางนะครับ ห้าหกเจ็ดแปด
โอเค
อยู่ยุทธ เอ้ย อยู่ภูผานะ
อ่าห้าหกเจ็ดแปดมาที่ภูผาเลยค่ะ เอ้าลืมเปลี่ยน skill โอเคยังไม่ได้ตีกับเขาหรอก
ยืนเอาคะแนนนะครับ ให้ธงโหลดนะครับ แล้วก็ เอาคะแนนให้มันไหลไปเรื่อยๆนะครับ
โอเคครับภูผาได้ธงแล้วค่ะ ออกธงไหมเอ่ย
ไม่ต้องครับ ไม่ต้อง ยัง ยังไม่ต้องออกธงก็ได้ครับ เพราะว่าเขาไม่ ไม่มายึด ไม่มาแย่งครับ อันนี้
ไม่เดี๋ยวเราได้แต้มช้าไง
อ๋อ จะปั๊มแต้มเลย
ต้องต้อง
ก็ได้นะถ้าถ้างั้นก็
ออกต้องออกธงเพื่อเพื่อให้ธงขาวแล้วค่อยเข้าใหม่
อ๋อ อ่ะได้ ถ้างั้น
อ่า
ถ้าไม่ยืน ทางภูผาไม่ยืนแช่ก็ออกมาก็ได้ครับ ยืนออกมา
ภูผาไอ้คุณเย่หนิงจือออกธงหน่อยครับผม
แล้วพอข่าวแล้วก็ค่อยเข้าไปใหม่
อืม ต้องไปลากคุณเย่หนิงจือออกมาก่อนเขาเขาจะกดจับมือกับพี่ไหม
<laughs> ก็ตอนนี้ก็ทาง ทางเขานะครับ เขาออโต้นะครับ อาจจะมีวิ่งมาทางเราบ้างก็ไม่ต้องตกใจนะครับ <laughs> อาจจะมีการลากมานะครับ แต่ถ้าคนเขาเข้ามาเยอะกว่านี้
เขาไม่กดตอบรับพี่อะทำไงดีอะพี่ดึงเขาออกไม่ได้อะ
นะฮะ <laughs> ก็วันนี้นะครับผมก็ทำการไลฟ์สด YouTube อยู่นะครับกดฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับใบมะกรูดก็ได้นะ
นะ ไม่รู้วิธีทำบั๊กอะ
เอาไม่ใช่เหรอ
ถ้าเขาไม่ออกธงมันไม่เปลี่ยนไงเหลือเขาคนเดียวแล้วเนี่ย
อ่าตอนนี้ก็ นะครับ
<chuckles> <laughs>
รอนะครับอันนี้รอมอนเนาะรอมอนรอมอน
อีกสามนาทีอะคุณ ไอ้ดีแต้มมันไม่แทบไม่ขยับเลยเนี่ย
อ่า สามนาทีนะครับ
โอเคโอเคเขาเขาออกมาแล้วไอซียูครับออกธงหน่อยครับผมคุณโปรซีอย่าออกธงแป๊บนึง โอเค เอ้ยทำไมจูงได้อะคุณฮาเทียนเจินสุดยอด
อย่าลืมไปดูไลฟ์สดได้นะครับช่อง YouTube ของผมนะครับตอนนี้นะครับ
เดี๋ยวพี่ขวานออกธงมาก่อน <chuckles> เดี๋ยวปล่อยให้ธงขาวแป๊บนึง
อ่าตอนนี้ไลฟ์สดอยู่นะครับ
แต่ถ้าไม่มีคนเข้าธงมันจะขาวไหม
ใคร ใครจะโชว์ แฟชั่นก็ได้นะครับตอนนี้ช่อง YouTube ผม มีคนดูตอนนี้ก็อยู่ที่หนึ่งคนนะครับ
<chuckles> ชื่อช่องว่าอะไรนะคุณบิ๊กเดี๋ยวจะไปช่วยทำให้ยอดมันไม่ไม่ไม่เป็นหนึ่งคนเนี่ย
อ๋อ ช่องอ่า BIIXDCAELz ครับ BIIXDCAELz Channel นะครับ
โอเคงั้น
ยังครับพี่ฝนอันนี้ผมเอาอัด วี โอ ครับมันต้องรอยี่สิบสี่ชั่วโมงถึงจะไลฟ์สดได้ครับ
โอ้สงสัยเข้ามาอยู่ในธงดีกว่าปะมันไม่เปลี่ยนอ่ะ
โอเค
เออโอเคค่ะห้าหกเจ็ดแปดเข้าธงเลยค่ะห้าหกเจ็ดแปดเข้าธงเลย
ครับไปยืน ให้แต้มมันไหลก็ได้ครับเดี๋ยวรอไปตีมอนหนึ่ง
อ่านี่เทียนหมิงไปแล้วไปโซนแล้ว
<laughs>
<chuckles>
นี่ก็ชิวๆก่อนนะครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้านะ ไม่ต้องกลัวนะครับ ขึ้น เอส เอส ได้ตึงแน่นอนนะ
อีกหนึ่งนาทีครึ่งนะคะ
ได้ได้ขยับได้ขยับแข้งขยับขาแน่นอนครับนะขึ้น เอส เอส นะ รับรองไม่มียืนเฉยแน่นอนนะครับ
อุ้ย
ขอแค่
ลืมพาน้องโยเนะเข้าธง
นะขอแค่ทุกทุกท่านมานะครับแล้วแล้วทุกท่านจะได้ขยับแข้งขยับขาแน่นอนครับนะได้ใช้ skill แน่นอน นะครับ เพราะว่า เอส เอส เนี่ย ไม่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 ตึงหรอกครับแต่เพียงแค่ว่าเราได้เล่นแน่นอนครับได้กดมือได้ วิ่งธงแน่นอน <laughs> อันนี้ก็ยืนเอาคะแนนไปก่อนครับ โชว์ชุดโชว์ เกี่ยวกับ costume อะไรก็ได้นะครับ
โอเคเดี๋ยวเราจะเอาทุกม่อนเลยไหม
ยืนเล่นๆไปก่อนครับ
เราคงต้องเอาทุกมอนนะเพราะไม่งั้นแต้มมันแทบไม่ขยับเลยนะ
อ่าเราเอามอนมอนเรา มอนเราเอาทุกทุก ทุกมอนนะครับอ่า ยุดยุดแบ่งไปเอามอนได้นะครับ
เดี๋ยวตี้ตี้ห้ามาเอาภูผากับพี่นะคะเดี๋ยวหกเจ็ดเห็นเห็นคุณปงซีกับคุณพี่ขวานไปแล้ว
อ่าโอเคครับ ก็
ฝากมอนยุทธด้วย
ตีตี ตีสองก็ได้ครับ
อีกสามสิบวินาทีค่ะ
อ่าตีสองไปไปไปเอามอนกลางก็ได้ครับนะเดี๋ยวทางทางยุทธ ทางยุทธก็แบ่งไปครับ ตีที่ ที่สี่ก็ได้
หกเจ็ดไปก็ได้ครับผม
อ่าหกเจ็ดก็ได้อ่ะหกเจ็ดก็ได้
โอเค
ครับไปเอา
โอเคค่ะเหลืออีกสิบวิค่ะมาเอามอนเตรียมไปมอนกันได้เลยนะคะ
ไปเอามอนกันนะครับไปเอามอนกันนะตีสองไปหรือยังครับ โอเคมีไปแล้วเนาะทางยุทธยุทธแบ่งไปเอามอนด้วยนะ ยุทธใครอยู่ทางใกล้ๆไปเอามอนด้วยนะครับ
มอนมาแล้วค่ะ
ใครวิ่ง โอเคไปเอามอนด้วยนะครับ มียังเอามีแล้วเนาะอ่าไปนะครับ คุณบีบีไปก็ได้อ่าไปไปเอามอนกันครับ คุณเสี่ยวพ่ายนะครับอ่าโอเคไปเอามอนยุทธนะฮะ เราให้ธงนะครับ แต่เราไม่ให้มอนนะอันนี้ <laughs> เพื่อเอาคะแนนนะครับ ให้มันจบเร็วๆนะครับ
โอเคค่ะมอน มอนภูผาหมดแล้วค่ะ
โอเคมอนภูผาหมดแล้วนะครับไวมากนะครับ
เดี๋ยวจะไปส่องมอนกลางให้ว่าหมดยัง
อ่ะกลางกลางกลางหมดแล้วครับหมดแล้วเหลือเหลือยุทธนะครับ
กลางหมดแล้วนะ
ครับเหลือยุทธ
โอเคงั้นเดี๋ยวไปส่องยุทธให้ เพราะไม่เป็นไรมีน้องโยเนะดูธงไอ้นี่อยู่
ครับโอเค โอเคเดี๋ยวถ้าเขาได้สักห้าร้อยนะครับ
โอเค เหมือนเหมือนเขาได้มอนเหมือนเขาได้มอนยุทธนะ
ใช่ครับเขาได้ครับสี่ร้อยกว่าคะแนนละ
อืม เขาเขาเก็บมอนยุทธเกลี้ยงเลย
นะ เดี๋ยวผมจะได้บอกทางเขานะครับว่า
โอเค อืมไม่เป็นไรสี่สามห้าแล้ว มาเล่นได้เลยครับคุณฟ้าบอกเอาโอเคไปครับใครจะสนุกไปได้เลยนะครับผม เดี๋ยวพี่อยู่โทรกับน้องโยเน่ได้เดี๋ยวปรับน้องโยเน่เป็นฮิวก่อน เล็กซ่าหนีไรหนีไม่งงมาก
โอเคครับก็ตอนนี้ใกล้จะห้าร้อยแต้มก็เดี๋ยว
อ๋อ
ใครอยากเล่นกับเขาไปได้นะครับอ่าเราได้ทักบอกพิมพ์บอกเขาไปแล้วนะครับอ่า
อืม ไปได้เลยนะไปได้เลยนะ
เราได้พิมพ์บอกเขาไปแล้วนะครับอ่าว่า
เดี๋ยวเวลาอีก
จะ อืม
สองนาทีสี่สิบห้าวินะคะตามสบายเลยนะ
ใช่ ครับมันจะได้จบไวๆนะ
ดันแต้มขึ้นหน่อยนี้ยังไม่ถึงพันเลยเนี่ย
<laughs> โอเคเขาห้าร้อยแล้วนะครับอ่าโอเคเราไปยึดธงก็ได้ไม่ต้องตีเขาก็ได้ครับไปยืนในธงนะ
โอเค
ไป ไปยืนให้ธงมันเปลี่ยน
ไปยืนในธงก็
อ่ะ
ก็เปลี่ยนละ <laughs> เอ้ยธงขาวแล้วนี่
ใช่ใช่แค่ แค่เราเข้าไปก็ธงเปลี่ยนแล้วครับ
กำลังไปกำลังไป โอ้
โอเคเดี๋ยวออกมายืนนอกธงครับ
โอเคออกครับ
ออกมายืนรอบธงก่อนนะฮะเดี๋ยวไม่ต้องกลับครับไม่ต้องกลับครับไม่ต้องกลับยืนตรงเนี้ยยืนตรงเนี้ยไม่ต้องกลับครับโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวพอรอธงธงเปลี่ยนปุ๊บ
โอเคทุกคนไม่ต้องกลับนะอันนี้พี่ต้องกลับไปดูธง
ใช่พอธงเปลี่ยนเราก็เหมือนเดิมอะถ้าเขาไม่โยกนะถ้าเขาไม่โยกเราก็อยู่ตรงเนี้ยครับ มันเป็นการปั๊มแต้มนะครับ <laughs> การปั๊มแต้ม
ก็อย่าลืมไปเอา ม่อนกันด้วยนะครับผม
อ๋อได้ครับได้ เดี๋ยวพอเราได้ธงนะครับก็ เราอาจจะโยกไปเอา ไปเอามอนกลางครับไปเอาบอสกันนะครับ
เดี๋ยวบอสค่อยไปเอาคิดว่ายังไงเขาสู้เราไม่ได้อยู่แล้ว
ใช่ใช่เราเราเก็บมอนข้างก่อนนะ
เราเก็บ อย่าลืมส่งคนไป ฝากคุณปงซีเก็บม่อนยุทธให้หน่อยสิครับผม
อ๋อยุดยุดผมยืนอยู่ครับพี่ฝน
โอเคได้ได้
ขาวขาวเข้าธงครับขาวเข้าธงโอเคปั๊มละโอเคอ่าเราได้นะแล้วก็ออกมายืนข้างนอกเหมือนเดิมครับฆ่าเขานะ
โอเค
<laughs> จะฆ่าเขาเหรอครับอ่าเล่นเล่นกับเขาก็ได้ครับเล่นกับเขา
เหลือม่อนอีกสี่สิบห้าวินาทีนะคะ
อ่ามอนอีกสี่สิบห้าวินาทีนะครับ
อืม อืม
โอเคมอนใกล้มานะครับมอนใกล้มาแล้วนะ ไม่เป็นไรครับ
อีกยี่สิบวิค่ะ ทยอยไปเอาม่อนกันได้เลยนะครับผม
ก็ ยี่สิบวินะครับอ่ะธงจะโหลดแล้วเดี๋ยวเรารอให้ธงโหลดกันนะครับ
โอเคค่ะธงภูผามาเอาม่อนเลยค่ะไม่ต้องห่วงค่ะมีคนยืนธงให้อยู่
อ่ะไปรอเอามอนเลยครับอ่ะทางยุทธยุทธไปเอามอนครับ
มาเอาม่อนเลยค่ะ
ไปเอามอนกันนะฮะพอได้มอนเสร็จแล้วเดี๋ยวโยกกลางเลยนะ โยกไปเอามอนกลางนะครับเอาเอามอนยุทธก่อนเอามอนยุทธก่อน รวบรวบมอนมาเลยครับรวบมอนมา อ่ะ ยุดมอนมอน
โอเคค่ะมอนภูผาหมดแล้วค่ะ
มอนหมดแล้วไปกลางครับไปกลางครับไปเอามอนมอนกลางนะไปช่วยกันตีบอสครับไปเอาบอสกัน ธงปล่อยให้เขาไปเลยก็ได้ครับธงปล่อยไปเลย ไปเอาไปเอาบอสกันดีกว่า เขาดักนะครับเขาดักไม่ให้เราไปนะครับ โอ้เขาดึงเขาดึง ไปแล้วครับไปแล้วครับใครไปได้วิ่งไปก่อนเลยนะไปที่บอสนะครับไปที่บอสกัน
มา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 ตอนที่เซอร์ซิสยังไม่มาเนี่ยมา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 
โอเค
โอเคบอสห้าสิบแล้วค่ะ
บอสห้าสิบเปอร์นะครับตอนนี้ ulti ได้ ulti เลยครับใคร
บอสสามสิบแล้วค่ะ
ulti ได้ ulti เลย ulti เลยครับ ulti เลย ulti
บอสสิบแล้วค่ะ
โอเคเราได้บอสนะครับกลับเลยครับกลับเลยประจำธงครับประจำธงนะครับ
โอเค
หนึ่งสองสามสี่นะครับอยู่กลาง ห้าหกเจ็ดแปดอยู่ภูผานะ
โอ้ มอนยังไม่ตายหมดเลย
<laughs> เก็บมอนไปด้วยอะไรครับ ถ้าจะให้ดีนะเดี๋ยว
มอนยุดหมดแล้วใช่ไหมคะ
อ๋อเขาไม่มากลางใช่ไหมงั้นงั้นตี้สองสามสี่ครับสองสามสี่ไปเล่นไปเล่นยุทธเลยก็ได้ครับไปเลยครับ เดี๋ยวทิ้งตี้หนึ่งไว้กลางนะฮะ สองสามสี่ไปเลยครับใครจะไปเล่นยุทธไปได้นะ อ่าตี้กลางนะครับตรงกลางเนี่ยใครจะไปไปยุทธไปได้นะครับไปปั๊มแต้มครับอ่าใครจะไปตามมาได้นะครับ
ใครจะไปเล่นยุดไปได้เลยนะคะ โอเคงั้นทิ้งน้องโยเนะไว้นี่แล้วอาเจไปเล่นดีกว่า
โอเคอ่ะเข้าไปยึดเลยครับเข้าไปยึดธงครับ
ดูชิดี้แยมขี่ม้าเลย
อ่าขาวนะยุทธขาวยุทธขาว โอเคออกออกธงนะครับออกธงกัน ออกธงนะครับให้ธงมันโหลดนะครับให้เป็นขาวแล้วค่อยเข้านะครับเดี๋ยวอีกสามร้อยคะแนนนะครับอีกสองร้อยกว่าคะแนน
อ่ะ งี้แหละรักลูกไม่เท่ากัน
หืม
อุ้ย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  เทียนหมิงช่วยพี่ที
<laughs> ทีเดียวหายเลยใช่ไหม
เอ๊ะตาย
อ่ะยุด ยุดยุดไปขาวครับงั้นก็ฆ่าเขาไปเลยครับเอาแต้มคิวไปก็ได้ครับจะได้จบเร็วๆนะ ฆ่าเขาไปเลยก็ได้ เพราะว่ามันเหลือแค่ร้อยกว่าแต้มเองครับร้อยกว่าแต้ม
เก็บแต้มคิวได้เลยนะครับผม เพราะว่า
เก็บแต้มคิวได้เลยนะ โอเคใกล้แล้วครับจะจบแล้วจะจบแล้ว สามสิบแต้มครับสามสิบแต้ม โอเคอ่าจบลงด้วยดีนะ
โอเค จบ
<laughs> ใครอันดับเลย
ขอบคุณค่ะ อย่าไปขอบคุณเขาหน้าโลกกันด้วยเนาะ
โอเค
แล้วแต่อย่าเพิ่งออกนะคะ เดี๋ยวเรา
อย่าเพิ่งออกจากตี้นะครับเดี๋ยวเราไป
สองทุ่มยี่สิบห้าเนาะกิจ ให้เหอให้เหอกันนะคะ
กดติดตามไว้นะครับเดี๋ยววันนี้ เราไปไฮเหอกันต่อนะครับ
เตรียมใส่กรอบด้วย
<laughs> ขอบคุณทาง ทางเขาด้วยนะครับ GN ขอบคุณ GN
ใช่ครับผม อาเจ ยังไม่ได้จัดสักตัวเลยเนี่ย แต่อาเจอย่าไปกับคุณฟ้า มีน้องโยเนะว่าง อืม อืมอืมอืม <chuckles>
โอเควันนี้ก็กิจต่อไปนะครับสงครามไฮเหอนะ ครับก็ เตรียมพร้อมไว้นะครับเพื่อของรางวัลนะคืนนี้ ไฮเหอเรามีของรางวัลดีๆจะมามอบให้นะครับ ป้ายชื่อเสียงนะครับใครโชคดีได้ป้ายชื่อเสียงครับ ก็แพงอยู่นะ <laughs> แล้วก็วันนี้มีกิจกรรม บี อาร์ นะครับ Battle Royale อย่าลืมกดกันไปเยอะๆนะครับจะได้หาห้องเร็วๆนะครับ กดเยอะก็เจอห้องเร็วนะครับก็กิจกรรม ทำ quest อะไรเงี้ยมันก็จะจบเร็วขึ้นนะครับ โอเค อีกห้านาทีนะครับ อ่าอีกห้านาทีนะครับ เตรียม กลับมาสู่หน้าจอนะครับ เดี๋ยวเราไปสงครามไฮเหอกันนะครับห้านาทีนะ